ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ
ยายเกล้า มานี่ ไปกับฉันนี่
ไปไหนอะ
ฉันกลับมารับแกไปบ้านคุณนรสิงห์เพราะคุณนรสิงห์เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมพูดอะไรถ้าไม่มีแกอยู่ด้วย
ไม่ได้ รัดเกล้าจะไปบ้านนรสิงห์ไม่ได้ รัดเกล้ายังไม่หายป่วยเลยอ่ะ
นี่มันงานฉันความรับผิดชอบฉันและนี่ก็น้องสาวฉัน คนอื่นน่ะอย่ามาขวางดีกว่า
ดูเจ๊เนี่ยจะห่วงงานมากกว่าน้องอีกนะ
ที่น้องฉันป่วยไม่สบายเนี่ยนะก็เพราะว่ามีคนหื่นหามมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นี่แหละ มันสะอิดสะเอียนขี้หน้าจนทนไม่ไหวมันก็เลยเป็นลมซ้ำซากอยู่เนี่ย
แล้วทำไมต้องเป็นรัดเกล้าอ่ะ แค่เจ๊กับไอ้วิวก็พอแล้วถ้านรสิงห์มันจะเล่าอ่ะ
สนิมไม่ได้เกาะสมองฉันนะยะฉันคิดเองได้ ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณนรสิงห์เขารู้ว่าฆาตกรเป็นผู้หญิง อะไรก็ตามที่ทำให้คุณนรสิงห์เขาเปิดปากบอกฉันได้ฉันต้องทำ ไป
กอง ถ้าเป็นห่วงมากก็ไปด้วยกันสิครับ ไม่เห็นยากเลยไปสิครับ
ผู้กองครับ วิธีนี้มันจะ work เหรอครับ
มาแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยครับเด็กอยู่ข้างบนเลยครับเชิญครับ เชิญเลยครับ
เอามานี่นะฉันบอกแล้วกันนะไป ไปได้ เอาหลานมานะแกเป็นบ้าด้วยฮะ ฉันบอกแล้วไง
คุณเพชรครับ เห็นแก่หลานคุณเถอะ ปล่อยหลานคุณก่อน เราแค่ขอตัวไปให้หมอตรวจ
หลานฉันไม่ได้เป็นอะไร
ตอนหนึ่งจะเป็นบ้าเหมือนแกแล้วนะเพชรปล่อยหลาน
คือตั้งหนึ่งอยู่กับผู้หญิงประสาทเพี้ยนอย่างแกนะสักวันมันก็ต้องเป็นบ้าเหมือนแกแหละ
เข้าไปช่วยเขาสิคะ เอาออกมาให้ได้
ไปเลยครับเอาตัวไปรักษาเลยหลานผมผมอนุญาต
มันนี่อย่านะนี่ไปไปอย่าไปไปอย่ามายุ่งกับหลานฉันอย่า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  อย่านะ ไม่ต้องตามฉันบอกไม่ต้องตามฟังไม่รู้เรื่องไงไม่ต้องตาม
นี่ พอเถอะคุณครับพอเถอะครับ พอแล้ว
ไป
คุณเพชร คุณเพชร คุณเพชรครับ
โอ้ยอะไรจะไปยุ่งยากวะ อย่าเอาป้าหนึ่งไปนะ ป้าหนึ่ง ป้าหนึ่ง
คุณเพชรครับ
ดูตามันสิ มันบ้าไปละ ฉันไปก่อนดีกว่าเผื่อมันบ้าคลั่งไล่กระซวกไส้ขึ้นมาจะนับแผลไม่ถูกเอา
ผู้กองเขาทำถูกแล้วนะเพชร แต่หนึ่งหลานเราต้องการการรักษา ไม่ใช่แกจะเก็บเอาไว้หาประโยชน์ใส่ตัว
ให้เวลาเพชรก็ทำใจหน่อยเถอะค่ะ อยู่ๆก็ต้องหมดสิ้นทุกอย่างในคราวเดียว ไม่เหลืออะไรให้หวังต่อ
เอายังไงต่อดีครับผู้กอง
คุณเพชรครับ เราไม่ได้แย่งหลานไปจากคุณ ผมแค่ขอให้หมอตรวจยืนยันว่าตาหนึ่งแกป่วยเป็นอะไรบ้าง และผมจะรีบพาเขากลับมา
ไม่ต้อง
มากันครบทุกคนแล้ว
จะบอกได้หรือยังคะว่าใครคือฆาตกร
จะเขียนอะไรหรือรัดเกล้า ชื่อของฉันหรือเปล่า
คุณนรสิงห์คะ คุณได้คุยกับคุณอภิมุขหรือว่าพี่น้องเขาบ่อยไหมคะ
แล้วในบ้านหลังนั้นมีคนแปลกหน้าเข้าออกบ่อยไหมครับ
เงียบทำไม ถามต่อสิ
เงยหน้าขึ้นมองฉันสิรัดเกล้า มองฉันสิรัดเกล้า เธอรู้ไหม ฉันรอเธอมานานแค่ไหน กว่าที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง เธอกับผู้หญิงอีกคน หญิงที่ถูกลิขิต ให้เราทุกคนไม่มีวันหนีกันพ้น
เจ้าและคนของเจ้า ต้องหาให้เจอว่าหญิงสองนางที่จะห้ามหันกันด้วยความริษยา จนช่วยข้าทำลายศรีพิษยาได้โดยง่ายคือใคร
ทำไมท่านไม่ทำตามวิธีของข้า ยกทัพไปบดขยี้พวกมัน แทนที่จะใช้วิธีเยี่ยงคนคลานอย่างสุเลวิน
โอ้ย ทุกครั้งที่ข้าสั่ง เจ้าไม่เคยมีคำถามเลยนะศรียสา
ก็ข้าใจร้อน อยากเอาหัวของทุกคนในราชวงศ์ศรีพิษยา มาถวายแทบเท้าท่าน
ไปกับคนของเจ้า ไปหาคำตอบมา แล้วข้าจะเป็นคนสั่งเองว่าเมื่อไหร่ที่กองทัพอันแข็งแกร่งของข้า จะไปเหยียบศรีพิษยา
เจ้าจะไม่มีวันได้ออกจากที่นี่ เจ้าต้องอยู่ตำหนักนี้จนวันตาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็